แบงค์อะไรครับ ฮะ แบงค์อะไรครับผมนี่ แบงค์หก แบงค์หกเนี่ยเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แบงค์อะไรครับผม แบงค์หก เรื่องเขียวมันไก่ไก่ประเทศลาวเนาะมันมีแบงค์หกเนาะ อีกปีหน้าที่มีแบงค์เจ็ดได้ป่ะนี่ <laughs> อนุโลมให้เพราะว่า <laughs> เอาตัวเล็กนะน้องตาให้นะครับ ตัวเล็ก แบงค์ไหนนี่ แบงค์หกที่เจ็ด ฮะ แบงค์อะไรครับแบงค์ร้อยเอาให้ไปซะคำถามมันยากแห้งหลาย ตัวเล็ก เอ๊ะอนุบาลไหนนี่เนาะอนุบาลไหนนี่ อนุบาลสอง อนุบาลสองมือเสานี่บ่สมัครมือเสานี่บ่ แม่นอยู่บ่ ว่าสมัครมือเสานี่บ่คุย <laughs> ไอ้ครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ โอ้ เออเอา ครับโอ้ก็ยังยังยังฝึกพูดอยู่นะครับเอานะครับเอานะครับ เอานะครับ ครับผม โอ้ยปัญหามันยากแห้งหลายเนาะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราเรียนหลายคนคู่จำอยู่ถึงทุกคนมันก็ยังยากเอาตัวแรก
เดี๋ยวก็ ปกติเพราะชอบเดินเปลี่ยนมุมมาเรื่อยๆนะ
นะครับเอาเลยครับ อ่าตัวเลขมาแล้วครับ ครับ
อืมตอน
อ่าตัวเลขมาแล้วครับ
เมื่อเช้าไป ตอนบ่ายโมงไปเครื่องใน เครื่องในแล้วก็ตอนนี้ก็เลยลงมานี่เลย
ครับผม
เปลี่ยนคนขับอยู่สองคน
อ่าตัวเลขเสื้อแดง
คนอีกคนหนึ่งติดงานก็เลยเปลี่ยนอีกคนหนึ่งมา
นี่แบงค์อะไรครับ แบงค์อะไร แบงค์อะไร
เด็กอยู่นี่ดื้อไหม
ฮะ แบงค์อะไรครับผม
ยกเว้นยกเว้นรุ่นที่ใหญ่ๆขึ้นมาเนาะ
ยี่สิบสาม
ไม่ค่อยดื้อ
แบ่งสาม
น่าจะปสี่ขึ้นมาใช่ไหม
แบ่งสามเนาะ เออเก่ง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 อีกล่ะ
จะเป็นแถวบ้านผมปสี่ปีนกำแพงโรงเรียนเลย
อ้าว ตัวเล็ก ห่วยผมเฮียนโรงพยาบาลหนึ่งโรงพยาบาลสองผมก็บริเฮียนแล้วกับบ่มันเศรษฐศาสตร์ก็ไปเฮียน บริเฮียน อะไรครับ โอ้ยปัญหามันยากหลายเนาะให้โปรดเนาะ เออ อ่าตัวเล็กชื่ออะไรครับผม แตงโม อะไรนะ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ บริซื้อมานำเนาะเอาให้ให้ได้ให้ได้ให้ได้ นะครับ ชื่อมาซื้อมานำเนี่ย สาธุเอ็มมานี่อะไรปิ้งปิ๊กเอ็มวิเอ็ม อนุบาลไหนครับ อนุบาลสามโอ้เก่งพูดชัดดี อ่า อ่าตอนแรกอนุบาลไหมอนุบาลหนึ่ง สมัครมือเสาอยู่บ่ <laughs> สมัครมือเสาอยู่อนุบาล